คุณเคยรู้สึกเป็นหมาเหมือนผมไหมครับผมชื่อเด่นชัยเป็นหมารับใช้ด้านไอทีพี่ที่เหนื่อกายแล้วอะทำไมมันขึ้นฟอนต่างดาวจะมาขอบคุณพี่่มาช่วยดูคอมให้อะคะ่ะก็ต้องขอบคุณก็ได้ครับสมัยนี้เด็กประถมเขาก็ทำได้กันหมดไมงรู้ตัวไหมว่ามึงทําให้พาร์ฝ่ายทีเนี่ยดูเฮี้ย <c oughs> <c oughs> มากเลยอะหมาอย่างผมปากไม่ดีอะครับก็เลยไม่มีใครอยากอยู่ใกล้แม้แต่นุ้ยเครื่องบินที่ผมเฝ้ามองมาตลอด ก็ไม่เคยเห็นผมอยู่ในใสายตาจนกระทั่งก็ผมเป็นแฟนคุณอะไรอ่ะเฮ้ยคุณอยากมาเซาซีได้ปะ่ะความจำเสื่อมก็แย่พออยู่แล้วแลวจะต้องมาเจอคนอย่างคุณเป็นแฟนอีกอ่ะคนอย่างผมนี่มันยังไงล่ะครับห่างนี้ไงผมชอบคุณจริงๆนะครับผมชอบตาคุย แล้วผมก็เชอบรอยยิ้มคุณหนุ้ยด้วยครับเอางี้ฉันให้โอกาสคุณจีบฉันใหม่ก็ได้ดีจังเลยได้เห็นคุณนุ้ยใกล้ๆแบบนี้เเธอออคืฝัังงททีี่่ป็นจจนจจใขฉ วันนี้ทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกครับคนห่วยๆอย่างผมกับผู้หญิงอย่างคุณนะ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ